วันที่ 28 ธันวาคม 2566 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 71 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสงบสุข ในหัวข้อ ยกระดับการยอมรับและเข้าใจ พัฒนาโปรแกรมชีวิตให้ดีเยี่ยม ข้อความเตือนสติประการที่ 3 คือ รู้ข้อบกพร่องแล้วแก้ไขเท่านั้น ท่านจึงไร้ข้อบกพร่อง หัวใจสำคัญของประโยคนี้คือ ยกระดับการยอมรับและเข้าใจ พัฒนาโปรแกรมชีวิตให้ดีเยี่ยม เราทุกคนล้วนต้องการกุมชะตาชีวิตได้ กลับสร้างวงจรประหลาดขึ้นด้วยตนเอง ให้ชีวิตของตนไม่อาจยกระดับได้ คนส่วนมากไม่พอใจกับสภาพปัจจุบัน ต้องการแสวงหาชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ขณะเดียวกันก็ไม่ยอมทลายกรอบจำกัดแห่งการยอมรับและเข้าใจของตน ต้องการใช้การยอมรับและเข้าใจที่มีขีดจำกัด ไปแสวงหาพลังที่ไร้ขีดจำกัด ซึ่งขัดกันอยู่ในตัว หากมองประเด็นนี้ได้อย่างชัดเจน จึงสามารถทลายกรอบได้ หากต้องการยกระดับชีวิต ต้องเข้าใจสูตรทั้ง3ข้อต่อไปนี้อย่างชัดเจน ดังนี้ 1. แม้จะเป็นข้อดี แต่หากปล่อยวางไม่ได้ ข้อดีนี้อาจกลายเป็นจุดอุดตันที่ตนก้าวข้ามได้ยาก นี่คือสูตรการจำกัดด้วยตนเอง 2. แม้จะเป็นข้อด้อย ขอเพียงมองในแง่บวก ข้อด้อยนี้ก็อาจกลายเป็นขั้นบันไดที่พาเราเดินไปสู่ความสำเร็จได้ นี่คือสูตรกระตุ้นให้ยกระดับ 3. รู้ว่าผิดแล้วแก้ไขได้ คือเรื่องที่ดีที่สุด คำว่าดีในที่นี้คือความดีสมบูรณ์แบบ เพราะสอดคล้องกับกฎและมีความครบถ้วนสมบูรณ์ ผู้ที่สันทัดการสำนึกผิดและแก้ไขความผิดได้ ล้วนมีพลังในการพัฒนาโปรแกรมชีวิตของตนให้ดีเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง หากคนเรามีความสุขกับการใช้จุดแข็งของตนทำงานให้ดี นอกจากนี้ยังสันทัดศึกษาข้อดีของผู้อื่น ทั้งยังหมั่นแก้ไขความผิดพลาดของตนให้ถูกต้อง นี่คือสูตรการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต ทั้งสามสูตรนี้ต้องเลือกสรรด้วยตนเอง อันที่จริงการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตมิได้ซับซ้อน หากตัวเราในวันนี้มีความสมบูรณ์แบบและเข้าใกล้เต่ากว่าเมื่อวานเล็กน้อยอยู่เสมอ เช่นนี้อนาคตจะไม่ดีได้อย่างไรเล่า การแปรเปลี่ยนข้อด้อยเป็นข้อดี คือการฝึกปฏิบัติ นี่คือบทศึกษาที่ทุกคนขาดเรียนไม่ได้ คนจำนวนมากเข้าใจว่าการอ่านคัมภีร์ นั่งสมาธิและทำแบบฝึกหัด คือทั้งหมดของการฝึกปฏิบัติแล้ว อันที่จริงการฝึกปฏิบัติคือการดำเนินชีวิตทั้งหมด ซึ่งเราต้องยกระดับการยอมรับและเข้าใจ หากคนเรากลุ่ม 24 ชั่วโมงของทั้งวันไว้ได้ ตระหนักรู้จิตภายใน ทบทวนการยอมรับและเข้าใจ และขัดเกลาคุณสมบัติให้เป็นอัตลักษณ์ทุกเวลานาที พลังนี้จะมีอานุภาพมากกว่าการทำแบบฝึกหัดตามเวลาที่กำหนดไว้เป็นพิเศษเสียอีก ในทางกลับกัน หากจิตและกำลังกายมีแนวคิดว่ากำลังทำแบบฝึกหัดอยู่ เช่นนี้จะทำให้การฝึกปฏิบัติและการดำเนินชีวิตแยกออกจากกันเป็นสองด้าน กล่าวคือ ขณะที่ทำแบบฝึกหัดจึงเป็นผู้ฝึกปฏิบัติ แต่ในการดำเนินชีวิตกลับเป็นปุถุชน ต้องฝึกปฏิบัติด้วยการดำเนินชีวิต และถือเอาการฝึกปฏิบัติเป็นการดำเนินชีวิตเท่านั้น คนเราจึงสามารถประสานมีความเป็นหนึ่งและก้าวหน้าได้เร็ว ในความเป็นจริง การฝึกปฏิบัติอยู่ในปัจจุบันขณะ และเป็นการดำเนินชีวิต ฝึกฝนเล็กน้อย มีความเป็นอิสระเล็กน้อย ฝึกฝนหนึ่งส่วน มีความผาสุกและสติปัญญาก็เพิ่มพูนขึ้นหนึ่งส่วน การฝึกปฏิบัติก็เพียงทำเรื่องเดียว คือยอมรับว่าตนมีอวิชชา ละทิ้งโปรแกรมที่เห็นแก่ตัวในความเป็นมนุษย์อย่างไม่ลังเล และป้อนรหัสข้อมูลที่ไม่เห็นแก่ตัว ตามคุณสมบัติของฟ้าเข้าไปอย่างต่อเนื่อง เช่นนี้จึงมีอวิชชาต่อความเป็นจริงลดน้อยลง ทั้งยังเพิ่มพูนสติปัญญาต่อชีวิตอีกด้วย ขณะเดียวกันยังทำให้ทุกคนได้เห็นความสัตย์ซื่อและกล้าหาญที่ยอมรับว่าตนมีอวิชชา เช่นนี้ โจทย์ในการบ่มเพาะคุณธรรมความผาสุกและเพิ่มพูนสติปัญญาจึงได้รับคำตอบทั้งสองข้อแล้ว ในชีวิตคนเรา ท่านจึงไร้ข้อบกพร่องคือความปรารถนาของเราทุกคน ส่วนรู้ข้อบกพร่องแล้วแก้ไขเท่านั้น คือสูตรยาที่ท่านเหล่าจือมอบให้ เมื่อเดินตามเส้นทางนี้ เราทุกคนล้วนสามารถฝึกฝนสติปัญญาและเพิ่มพูนความสามารถของตน ใช้พลังของตนแก้ไขชะตาชีวิตตนเอง และส่องแสงสว่างให้แก่ทั้งตนเองและประชาชนทั่วล่าได้ การใช้ชีวิตมาทำความเข้าใจชีวิตอย่างละเอียดถี่ถ้วน คือเรื่องที่มีความผาสุกที่สุดของชีวิต จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ 28 ธันวาคม 2566 เผยแพร่วันที่ 2153